ธุรกิจการบินของจีนเป็นไปอย่างคึกคักในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน โดยในปีนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ หรือเป็นช่วงเวลากว่า 62 วัน ตัวเลขจากกรมการบินพลเรือนของจีนแสดงว่า 3 สัปดาห์แรกของช่วงปิดเทอมฤดูร้อนปีนี้ มีเที่ยวบินมากกว่า 17,000 เที่ยวต่อวัน ขนส่งนักท่องเที่ยวกว่า 2 ล้านคน หรือว่าคิดเป็น 100.64% และ 109.61% ของระยะเดียวกันในปี 2019 การท่องเที่ยวแบบทัศนศึกษาและครอบครัวนั้นก็เพิ่มมากขึ้น นางหลิวถิง นักวิจัยสถาบันวิจัย Big Data ของบริษัท Qunar ได้กล่าวว่า
2023年的暑期提前预订量同比2019 年同期增长了30%。
ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนปี 2023 นี้ การจองล่วงหน้านั้นก็เพิ่มมากกว่าระยะเดียวกันของปี 2019 คิดเป็น 30% ปัจจุบันความต้องการทางการเดินทางของนักท่องเที่ยวนั้นมีจำนวนมาก ในเดือนสิงหาคม ตลาดการบินพลเรือนของจีนนั้นยังคงได้รับความนิยม